นี้นะครับจะพามาชมร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกเราเอาบักพร้าวเผานะครับ เป็นบักพร้าวทรงเครื่องเด้อ เอาพร้าวเผานะครับ ควันหุ่นๆ ออกจากเตาใหม่ๆ ฮ้อนวือๆ นะครับผม แล้วก็เทขี้หินลงไปนะครับผม แล้วก็ขูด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  ไม่รู้ว่าทำหาส้มมาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็หยอดสีเขียวใส่บัดนี้ ถ้าบ่หยอดสีเขียวใส่มันสิบ่แซ่บนะ จะเอาใส่หยอดสีเขียวลงไปนะครับผม แล้วก็เทน้ำมะพร้าวออกจักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาไข่ลงไปนะครับผม เอาหยอดไข่ลงไปเด้อ อันนี้จะเป็นเฉพาะไข่แดงนะครับผม ไข่ขาวเพิ่นบ่เอานะครับ อันนี้เป็นไข่เป็ดเด้อ ไข่ไก่เพิ่นบ่เอาเด้อ จะเป็นไข่เป็ดเท่านั้นนะสินะ แล้วทีนี้เอาไข่เป็ด เอาไข่เป็ดหยอดลงไป แล้วก็ตามด้วยกาแฟบ่ หรือจั่งใด คือโกโก้ แล้วก็นมลงไป อันนี้จะเป็นมะพร้าวทรงเครื่องเด้อ มะพร้าวเผาทรงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เอา แล้วก็ตอกให้เข้ากัน ตีไข่ให้เข้ากัน เอาตีให้เข้ากัน เข้ากัน เข้ากัน เข้ากันแบบนี้นะครับ ตีเข้ากันเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาเทใส่ถ้วย โอ้ย ถ้วยกะล้างแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ถ้วยดำปีๆ อยู่ เอา นั่นล่ะ เอามันจั่งนัวจั่งแซ่บ แล้วมาเทใส่โจกบัดนี้ มาเทใส่กระบวย แล้วก็เทใส่ถุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอา บัดนี้เอา ข้อยอันนั้นเทใส่ถ้วยธรรมดา ข้อยก็สิบ่ปากดอก เอาเทใส่ถ้วยอื่นแหน่ ดำปีๆ อยู่นั่นแหม บัดนี้เฮาก็สิมาล้างน้ำถุงออกนะครับ ล้างถุงข้างนอกออก เพราะว่ามันสิเปื้อนมือลูกค้านะ เพราะว่าเพิ่นสั่งมาแล้ว เอาบีบออกดีๆ นะครับผม เอาบีบออกดีๆ นะครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำอะไร เอาบดพริกนะครับผม เอาบดพริก บดพริกให้ละเอียด มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ คืออีหลีจังซี่เนาะ บัดนี้เฮาก็สิมา น้ำยาข้าวปุ้นบ่ เฮ็ดข้าวปุ้นบ่ เฮ็ดจั่งใดนี่ เอาผักลงไปนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อาหารประเภทใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่าฮู้จักเด้อ เขาจะเฮ็ดส้มผักมื้อ แต่ว่าก็สิแซ่บอยู่ดอก เพราะว่ามีอันนั้นสีเขียวนะครับผม มีข้าวขวดสีเขียว อันนี้ข้าวต้มนะครับ เป็นข้าวต้มนะครับ เอาข้าวต้มลงไปนะครับ นี่อาหารสูตรใหม่เด้อบัดนี้เด้อ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อนี่ แนวนี้ เอา แล้วก็เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันบัดนี้ แล้วก็ตักใส่จานนะครับ เขาเอิ้นอาหารอีหยังวะ แล้วก็ใส่หอมเจียวลงไปนะครับ ใส่หอมเจียวลงไปนะครับผม แล้วก็เขาก็จะมากินกับอันนี้ติ กินกับแป้งนี่บ่ หรือจั่งใด อันนี้ถาดต่อไปนะครับผม อันนี้ บัดนี้ อันนี้ใส่ถั่ว อันนี้ใส่อันใส่ถุงนะครับ อันนี้เพิ่นสั่งกลับบ้านนำ เพิ่นว่าแซ่บหลาย เพิ่นซิมหั่นนะ แซ่บหลาย เพิ่นก็เลยสั่งกลับบ้านนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่ว่ากินด้วยกันเด้อ ที่กินด้วยกันนะครับผม อาจจะบ่มีอันนี้ก็สิบ่แซ่บนะ มันต้องกินนำกันนะครับ ใส่ผง ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม นะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะครับ เอาหยอดน้ำปลาจักหน่อย บ่แม่น อันนี้อาจจะเป็นซอสซีอิ๊วดำเนาะ แล้วก็ใส่ซอสจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ คือสิเป็นลูกชิ้นบ่ หรือจั่งใด นี่นะครับ โอ้